งัวมีน้ำมูกจะเฮ็ดจั่งใดดีค่ะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เฮาจะมาเว้าเรื่องงัวมีน้ำมูกไหลนะคะพี่น้อง การที่งัวมีน้ำมูกไหลเนาะ ก็อาจจะเกิดมาจากสาเหตุต่างๆ หลายสาเหตุนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นงัวอาจจะมีไข้ หรือว่างัวอาจจะมีแมลงตอมกลางคืนนะคะพี่น้อง หรือว่าแม้กระทั่งเชือกสนสะพายงัวอาจจะเข่งนะคะ ก็มีส่วนเฮ็ดให้งัวน่ะน้ำมูกไหลได้คือกันนะคะพี่น้อง บางทีก็คืออาจจะมาจากอากาศเปลี่ยนนะคะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่างัวมีน้ำมูกตอนเช้า ตอนสายมาหาย โดยบ่มีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะพี่น้อง เฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดยานะคะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็หายเองนะคะ ทีนี้เฮามาเบิ่งว่าการที่งัวมีน้ำมูก ที่บ่งบอกว่างัวตัวนั้นน่ะ อาจจะไข้นะคะ มีอาการแนวใดแน่ จั่งแม่ถุงเงินนี่นะคะพี่น้อง เว้าถึงงัวตัวอื่นแน่นะคะพี่น้อง ให้เฮาคลำเบิ่ง ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นไข้หรือบ่เป็นไข้นี่ค่ะพี่น้อง จับเบิ่งหูเพิ่นนี่ หูเพิ่นจะเย็นเด้อค่ะพี่น้อง หูเพิ่นจะเย็น แล้วก็คิงเพิ่นนี่จะอุ่นๆ นะคะ คิงเพิ่นจะร้อนเนาะ แล้วก็ตรงจมูกเพิ่นนี่จะแห้งนะคะพี่น้อง ลักษณะที่งัวอาจจะมีไข้นะคะ ตรงจมูก บริเวณจมูกเพิ่นดำๆ นะคะพี่น้อง จะแห้งเลย จะบ่มีเหงื่อนะคะ อันนั้นคืออาการของงัวเป็นไข้นะคะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็มาเบิ่งอีก ส่วนต่อมาก็เรื่องเชือกสนตะพายเพิ่นนะคะ มันเข่งบ่ มันอาจจะมาจากสาเหตุนี้ก็เป็นไปได้นะคะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงกรณีที่งัวมีน้ำมูกและมีไข้นำ ก็คืออาการเพิ่นก็จะมีน้ำมูกนะคะ หูเย็น โตร้อนนะคะ จมูกแห้ง น้ำลายไหล ยืนซึม บ่ค่อยเล็มหญ้า บ่ค่อยกินหญ้านะคะพี่น้อง แล้วก็ตานี่จะเหม่อลอยนะคะพี่น้อง หรือว่าอาจจะมีอาการอื่นๆ อย่างเช่นว่า คออาจจะบวม ขาอาจจะแข็งเกร็ง หรือว่าขาอาจจะย่างขาทก หรือเจ็บขาบริเวณง่ามเท้านี่จะเป็นแผลประมาณนั้น ก็อาจจะเป็นในส่วนของไข้สามมื้อหรือไข้ขาแข็งที่เขาเอิ้นนะคะพี่น้อง หายใจอาจจะแฮง แล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่นเมื่อยนะคะพี่น้อง นำง่ามเท้านี่ก็จะเป็นแผล ปากอาจจะเป็นแผลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืออาการของงัวที่เป็นไข้นะคะ ทีนี้เฮามาเบิ่งอาการของงัวแม่ถุงเงินของเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง พอดีมื้อสองสามมื้อก่อนเนี่ย เพิ่นมีน้ำมูกนะคะพี่น้อง เป็นน้ำมูกใสๆ นะคะ น้ำมูกใสๆ กะเป็นแค่ช่วงเช้า ช่วงสายมากะมีน้ำมูกอยู่ แต่ว่ากะบ่ถึงขนาดว่าหลายนะคะพี่น้อง บ่ถึงขนาดว่าหลายเนาะ แล้วกะตอนกลางเว็นเพิ่นกะคือเล็มหญ้า ความผิดปกติของเพิ่น ปกติแม่ถุงเงินนี่จะเล็มหญ้าดีเลยนะคะพี่น้อง เล็มหญ้าเก่งเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นจะกะเล็มอยู่ แต่ว่าเล็มบ่ค่อยดีปานใด ก็จะมีบางช่วงบางตอนนี่เพิ่นก็จะยืนเหม่อนะคะพี่น้อง ยืนเหม่อแล้วก็ยืนเหม่อตาลอยๆ แหน่จักหน่อย แล้วก็เหมือนเพิ่นหายใจแฮงนะคะ เหมือนเพิ่นเมื่อยน่ะนะคะพี่น้อง แต่ว่าอาการอื่นก็คือเฮาก็บ่ทันได้เห็น เฮาก็สังเกตเบิ่ง เพิ่นย่างขาทกขาถอนบ่ ขาเพิ่นเกร็งบ่ ตรงบริเวณคอเนี่ย คอไข่บ่นะคะ หรือว่าเชือกสนตะพายเพิ่นนี่เข่งบ่นะคะพี่น้อง สิ่งที่เฮาจะเช็คเพิ่นได้นะคะ แต่ว่าเบิ่งส่วนอื่นแล้วก็คือบ่มีนะคะ ขาเพิ่นย่างบ่ขาทกขาถอนนะคะ แล้วก็ขาเพิ่นก็บ่เกร็ง หูเพิ่นก็บ่ได้เย็นแฮงนะคะพี่น้อง แต่ว่ามีคีงสีอุ่นๆ แน่นะคะพี่น้อง นี่คืออาการของแม่ถุงเงิน ทีนี้แนวทางการแก้ไขของเฮา เฮาเฮ็ดแนวใดคะพี่น้อง อันดับแรกเลยที่มองนะคะพี่น้อง ก็คือโทรหาปศุสัตว์ก่อนเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่ถุงเงินนี่คือเพิ่นกำลังตั้งท้องนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮารักษาอาจจะดูแลเอง รักษาเองก็อาจจะบ่ถูกจุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาบ่ชำนาญในเรื่องการเจ็บป่วยของงัวของสัตว์นะคะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ ความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นหลายกว่าที่เฮาคาดคิดนะคะพี่น้อง อันดับแรกก็คือเฮาหาเบอร์โทรปศุสัตว์นะคะ ซึ่งเพิ่นก็มาดูแลในส่วนของงัวของเฮานี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็ให้คำปรึกษาที่ดี แม้กระทั่งการผสมเทียมก็เอิ้นปศุสัตว์เพิ่นมาผสมให้นะคะ ในคอกของเฮานี่เป็นประจำนะคะ หลังจากที่เฮาได้โทรปรึกษาปศุสัตว์แล้ว อันดับแรกนี่คือเฮาต้อง เพิ่นก็จะถามอาการของงัวก่อนนะคะพี่น้องว่าอาการเป็นแนวใด มีน้ำมูกแค่ช่วงเช้า ช่วงสายมายังมีบ่ อาการอื่นมีบ่ อย่างเช่น เพิ่นซึมบ่ เล็มหญ้าปกติบ่หรือว่าจั่งใด เฮาก็ได้เว้าสู่เพิ่นฟังนะคะ ว่าอาการนี่ก็คือจั่งเบื้องต้นที่เฮาเว้าก็คือมีแค่น้ำมูกไหล แล้วก็เพิ่นเล็มหญ้าบ่ค่อยดีเนาะ แล้วก็มียืนซีซึมๆแหน่ คือจั่งเพิ่นเมื่อย เวลาเพิ่นถอนหายใจนะคะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ แต่ว่าอาการอื่นก็คือบ่มีนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขามาเบิ่งให้เนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งให้ว่าเพิ่นเป็นแนวใด อาจจะไข้ธรรมดา หรือว่ามีไข้อย่างอื่นร่วมนำนะคะพี่น้อง พอปศุสัตว์เพิ่นมาก็คือ สรุปก็คือว่าแม่ถุงเงินนี่มีไข้อ่อนๆค่ะพี่น้อง มีไข้อ่อนๆ คือเฮาคลำคิงเพิ่นน่ะ คิงเพิ่นสิหุ่มๆนะคะพี่น้อง แล้วก็ยังมีน้ำมูกอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยฉีดยาให้เป็นยาลดไข้นะคะพี่น้อง เป็นยาลดไข้นะคะ พอมื้อนี้มา หลังจากที่เพิ่นฉีดยาลดไข้ให้เมื่อวานเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งอาการนะคะ มื้อต่อมาเฮาก็มาเบิ่งอาการของเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นดีขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจากลักษณะการกินหญ้าของเพิ่นแล้วเนี่ย กินเก่งคือตอนที่เพิ่นบ่เป็นไข้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำมูกนี่ก็จะบ่หลายส่ำ 2-3 มื้อที่แล้วนะคะ ตรงบริเวณจมูกเพิ่นนี่ก็มีเหงื่อเปียกอยู่ค่ะ คลำเบิ่งตรงหูนี่ก็เริ่มที่จะมีอุ่นๆแล้ว หูบ่เย็นนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังเนาะ ว่า กรณีที่งัวมีน้ำมูกนี่ เฮาจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ กับงัวของเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง หาแนวทางวิธีการแก้ไขแนวใดให้ทันท่วงที เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยไว้นี่คือผลเสียหายอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่างัวเฮาเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ อาจจะเสียทั้งลูกทั้งแม่นะคะ เฮาก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับมือใหม่นะคะ ควรที่จะรู้ตรงนี้นำนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ดีค่ะ